อะไรเนี่ย
เอาส้มตำปลาร้าไปแล้ว
ส้มตำปลาร้า เอาไปให้ใคร
ให้โยมแม่
อ่าโยมแม่โอ้สาธุสาธุสาธุ
โยมให้
โยมแม่ไม่แข็งแรงต้องฉันต้ม
โยมพ่อไม่ไม่กินปลาร้า
ล่ะ
ทีหลังตำไทยต้องซื้อถั่วมา ซื้อถั่ว
<laughs> หลวงตาทำเอง ทำเองเหรอตำเองเหรอ
ทำเอง
โอ้เก่งเก่งแปดสิบแปดปีนะยังตำโอ้โหเนี่ย ดีจังเลย ตำส้มตำปลาร้าไปให้โยมแม่ ของ อาตมาโยมแม่วันนี้มาพักฟื้น ที่สำนักสงฆ์ป่วย อาตมาก็เลยต้องรับมา ที่กุฏิ มานอนที่วัด จะได้ดูแลได้อย่างสะดวกสบาย
แม่ไม่มีผักนะ
ไม่ต้อง
ผักไม่มี ไม่มีผัก ลอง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 
สาธุสาธุ
ชิมดูมั่ง
หายไวๆเลยนะ แข็งแรงเลยนะ
ทำมาสองวันแล้ว